อ๋อนี่โยกโยกครับโยกมีโยกด้วย
แสงอาทิตย์ที่ฉายเปิดฟ้าที่กว้างให้กว้างออกไป มันมือมีพลัง
โยกมีโยกด้วย
สวยงามเมื่อมองไกลๆสุดตา แต่ใจอยากคว้าจอบคิดในใจอยากถาม
นี่คือการสาธิตการฟังเพลงแบบหน้าเดียวครับ
ร้องตะโกนบอกฟ้าไกลๆเมฆงามๆรุ้งจางๆถามด้วยความสงสัยใครเจ้าของ
จะฟินอะไรปานนี้ บรรจงสุดบรรยาย
แต่ท้องฟ้าเวลากลางคืน
ช่างมันมิดน่ากลัวเหมือนกัน แต่ทำไมจึงมีแสงจันทร์สอดส่องนำทาง และยังเห็นความสวยของดาววับวาวประดับหลังลาม ใจจึงอยากหาคำตอบจากฟ้า
ใครเป็นผู้สร้างฟ้า สว่างเจิดจ้า มันทำให้ใจคิดขึ้นมา จึงอยากถามฟ้า If you learn to believe in God, if you learn to believe in love.